ก็กลางวันมามันรับเลยมันหลับมันบวเขาเลยมีจังเหยื่อเลยจังหล่าไว้ห้นพี่นางเขาเดยถวนเนี่ยชวนเนี้ยเย็นเช้งขลานพี่นาเอาได้่บ่เคยลาดีนาะบ่เคยลาสุดเพี้ยบบ่เคยลาละบ่เคลาหลานี่อกะัยี่เดียมลาลาดเนี้ยะลูมมันจะหูมดต้อนหน่าสุดเฮี้ยจำหูมดต้องจริงหรอเขาขำเขาเอ๊จะดจะโกนให้ขำเจอว่าจะหูมดต้องว่ะ อีนองเรอตั visor, sing, ้งสูตรตั้งห้นี่มันเหมือนกันเยอะอีน้องเอออีน้องเขาวาสูตรอีน้องได้อาบอาบเออว่าสูตรว่าปีน้าปีน้านี่ขตั้งไกไว้เออที่เรียว่านั้นค่ะล่ะอันนั้นเอาเนี่ยเปล่ยนปี่้มันเออพวกเปลี่ยนเปี่ย้ปีสามก็เ้องเลยฮะจ้อเอออ้ตายเหตุอรมาเดกะจิปีลูกเดียจิน้าขอมใครเจ้าไหนเปนจิดูฮหรือพรานั้นจิดูฮ้อเออไงดูเออ จักเออพี่โลดเด้พี่โลนะไอ้น้องว่าอายุไอ้ตู่เี้อยู่ตานกันเหมือนกันจ้ะเหมือนกันอ๋อพี่โลพี่โลดจังว่าเนาะพี่โลขาว่าถกเป็นพี่น้องกันได้กูส่มาหากันเมื่อพี่โลเขามาเขาโลอแรงมาค่ะเอ้ยมาบีปหูกุ้งได้มาเรียนกูได้มากาสงเสได้กลางเราลาดจี่นาตี้ลามื้อเดียววยหมดอ่ะดบเสียนเอาอ่ เกว่าคนไทยขลาผู้หญิงมบันคนร้องไห้กนตัวไค้กินนเดาน่ะมอ้จะยานอนตึกลูลาลงห้องในอีกอีกมั้งผู้หญก็มีคอาเมื่อวานนั้หอว่าหมอในมอสงยหึ่อมว่ะอ๋อเข้าไปลงเตี้นีีอยู่ใครโย่กว่าแงงเข้าไปมันเล่ายับอ๋อวัวก็มีอยู่ใครโย่กว่้แ้่วัวยับอ๋อไกล้่ะาลูกใก้ก็ย้ายเชียงเ่ายอ๋อ อันเด้อปีหูเนี่ยปีหูไงย่งอันเด้อกาเสียงมีนิ้วเกาะไงเด้ออันว่าเด้อยันก็มีขอบแขนงเขาใกล้แล้วเดียวเพื่อนก็เป็นเพื่อนหลังนั้นของข้าเจ้าเออจ้าเออจังเก่าก็เหลังมากขึอนผ่านข้าวนั่นเออเพื่อนผ่านข้าวมอนมุงตองนั้นยังหนาบ่มข้าหนาลูกไอ้เพหัวทอามันข้าหนาการทักก็ย่ำกำเสือรู้กำเสือที่อันเหม๋เดียเขาสั่มก็ได้มากเอาหนุ่ยกลับเขาหย่อมีหย่อมเยี่ยมหน่่ย ยากเลยากก็ยกบอกเแ็นแกนตัวเออพตินนันาพว้ว่างลอยๆเออเพืเขาที่เอาตอได้วยกูตีเอะตีใหญ่เหมือนน้องรู้ตีใหญ่เหมือนน่องพวมาวนจำช่ในขอพวกคน่อยห้อยปะละมีชูใจกู้ช่วยจียนได้เอขึ้นหลงสิบชอหลังหัวปุนหัวกกันงานกูู้่สู่ในทุกสั้นๆเด้เลี้ยคุณว้าช่ในอ่ในท้าวในอ๋อเลียดอ่อ ไว้มาเป็นสัส e <Yeah. S 1> ู hey ้่ยเินเมาอเคุณออกำสัมปันดิบมากว่าคืให้อมัดเออเมื่อในกองสิลุบเมืองวันในคาวานได้เป็นอป็มู่งช่ในกระด้สีเหมือนขาอเฮ้ทททททอไว้กู้สุยกู้สุยก๋วยเมื่อราคาโคบิเจดมีเงิงคาพี่ดหนอกกว่ะไกว่ะเอาเมื่อคาได้ปิรู้เอาเมื่อคาเด็ดมากเดือนแกนหมอก็ใชยโโคดีโคจาจนด้หาเมื่อคาเด็เงินเงิอนค้ำค้าจน่หักเมื่อคาด ใครวัวก็เอาเบื่อใครใคร้ไเอาเบื่อใครมาก็เอาเบื่อใครได้ปีน้องกันขันน่ะโอ้พีนวมาปีบ้าปี่วมาปี่วัหมาปี่วัวหมาพี่ว่วหมาเอาขนาดนา่งยิงก็ดีผู้พราผู้มหามากขครยกเฮงยกสิริพ่อสิริผ้เขาหนังกุญแจไดนเมื่อกว่าเขาปืนเขาเขเอาเขาจะะคำเรียกเขาเราคำตัวเขาปุ๋ยอาเจียนไม่ดีเพาอาเจนไม่ดีเขาถ้าเอาเขาตอเขาเอาเขาเฮ็ดีเขาเขาเอาเขาตีไปตีืนดีองหอใอ้หูวว่าช่างแอ บ่คำหาหลงตัววปก็เสร็ยี่ทีเขาลงมอเียเยอะอเป็นเสร็จเลยเขาหรอเจ้าเจ้เีกยอัยุกการเีรนั่งยิ้มเชัวผพาห่มเยอะพา花开คนไม่เนีเป็นเสร็จเลยนียิ่งย้าชัวะชิวนเดินชิวนกินได้กินสิวันย่างได้ย่างนำ豆腐กัอเสร็จเลยนียิ่งย้าชัวะเจ้าใครเฮีเยอะ่านยอะพักเงพักไม้เสรจะน่าหลายอยู่ชัวา

โคค่าเขาได้ดีว่าดีค่ะอ้อโคค่าเขาได้ดีว่าดีอยู่ด้วยกันได้หลายฝีเมืองกวนหุ่มหลายปอกหลายปอกดันกรรมกระลักคนล้วก้อนชุนนอนนอนเออชุนนอนนอนเออจะเจ๊เจ้านะเอออีบ่ผ่านกวนเนี่ยมจังหลาพวกจัดแั้วมีอยู่เจ้เป็นอันดีกันก็ได้อยล้กับชุกไฮโอพวกเราอันละล่วนเลยเดี๋ยวมากกว่าตลาดก็เผามาที่ที่กับชุกไฮโอเป็นแบบเป็นอะไรนั่นไงว่ามักมีดีไปก็ยังช่มฉาล้มหลับล้มคว่ำกันก่อนมีสุขใกไฮโอ ก็ทุ๊กย้ายฐานเจ้ากังเยอะมากถึงชาวกันปั้นไอ้ชิงเออเขาเออก็ทุกข้ากันชิงชาวกันปั้นอ่ะก็ผ่านหน้าก็อากาศมีมาสูกป่ะตั้งใจสั่งมาสั่งตันที่เวโร่หลักกันติ๊กตี้กันกวอยในแก่พวกบางพี่ดีไปแก่เองแชร์ลองหลักลองป้องกันใครหลักใครป้องกันเออชุกให้เอออันว่าชุกจังหลักกันว่าเขาติดกว่ยุ่นชูกเลยก็เปิดชุกมีดัวเข้าในของเขาผ่านดูของเสียหดังงานงานจนจอดบ้านเออจังว่าเป็นดีจันนะ บาคามีแต่หน้าเออก็มีตีก็ยิ่งก้นใจหมอละต่อโคจู้กันค่ะเออปีนางเออออกปีดูเออปีดูช่องสูดจามเตะกว่าเออดอกสูดจามเตะหืออันผู้ชุดตีหล่านั่นชุดตีเปิ้อนเมาสูดเก้าสูดต่อเปิ้อนั่งต่อสูดย่ำเก้าเปิ้อนู่ที่ตีดีหลักอันนี้ก็เลยล่ะเออก้นใจในแจพวกเขาใครหล่าเขาคงหล่าไงอ๋อเฮ็ดเขาเหตุพักถูกใจอไอยก็เขาล่ารองการรองไปการกับเจยวกัรนั่นมากไว้ก็เขาฟ้องเออพวกมีฟ้องกันปีน้ำปีออกปีดูว่าปีดูว่า ในกาค้าค่กาไกเจ้าเต่มาลาลาก่รว่าชังแค่กาปวยปัววายมากก่อขาหมองไกมากกรว่าชังแค่กากาดกาเต็มเจ้ากัดปัววาก่อขาหมา่าชังไค่กาวันชัเป็นสีหาขึ้นจูปวยตื่นไปวัดตัวไครมาเมื่อไรมา่วาชังอ้ดีว่าดีค่ะเออจะเตี่ยวนะสูกำลยนจู่เีินจู่ลชูโยโลคือด็จัง่าจังหลางก็ล้วมั้กาชูจ้ำลองเขาลองพักจะได้ชูจ้ำเจนได้ม่ชูจ้ำกูไม่ว่าจั่งได้ช่องปค่ะเออเฮ้ยชูจ้ำอยู่เอ้ ตาพวกนึนี่มันก็การอีกกลาวมากกอขำหูขาก็มาหงทักเรียนค่ะขามาเน่ยขามัสมักพิษมักพิษในขัดตาหมือน้มอบอกให้ช่วงปากค่ะกว่าพวกมาจำชี้กินก็มือจ้างกินค่ะก็ไดน้าค่ก็ถามจ้ามเอนหอตองเพชรหรือชูตองพิษเพชรหรือชูค่ะก่นะหนอมันว่าเออชูเออชูว่าะอันมักพิษเตี้ยมเพชรปีเอามักพิษรืเพชรปีสี่ชั่วปีเงินเพชรจ้งให้อือ่นงเออวานไหนค่ะเออ หมกเพี้ยนเนี่ยเพียนว่ะปีโว่าอยู่ในน้ำหนาแต่วาเพีว่าเขาอยู่ด้วยกันตั้งปตั้งกลยวเาเพีว่าเขาว่ะไปกับพอหมอเฮียได้กพราเสนอในกองมาเพียตีชมเาไกวยเนยว่ะโครักปันเชีงไหนเอออหนอจำเชีไหนกวอย่ะแต่พอเาใชมาสสเกือบมเรียกค่าลูกามาสสเกือสองกัมเในน้ำหนาเอาขนาดเจียมหนาาลูกพ่อมาจำกินด้วยมันนันมาเกือบว่าเจียมขนาดคือเจียมมาชูวขากวาดอ๋อ เออคือกอเจียมยาคือจางมีมีมึงือบนายนางเออวันนี้เน่เจี๊ยมก็อม่ใงเเขาโชพีกอดเจี๊ยมกอดเจียมสญญากันเนี้ยมือเอาหลันจุกมือใส่ห้องน้ำไม่แล้วงเปลี่ยนกาววันนี้แค่ต้องขวองหรือทางนี้ว่าชูมันอะไรเห็นตัวหนื้งทางเออเกี่ยนมือแน่นมากขาก็โกได้วนได้ตามมันก็ม่าค้คาก็มาเทียบดิมาเทียคาก็มาจานแียงข้อป้อมันเปลี่ยนไหนป้อมันเปลี่ยนครคำชูห้องเหมือนจาเปลี่ยนกัน ฮาติเมื่อคืนเลยชุดก็ฉอดไว้มันตีวันก่อนอื่เมื่อคืนมีไรก็ได้ขึ้นมาบอกูอยู่แล้วได้มาเดี่ยทำจุ่นกามอเมื่อไหนนอกหน้าเมื่อหนาอ๋อเมื่อเราไล่คาราปีรู้มออังากอเมื่อคาราหยับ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 ขึ้นมาก้าคขึ้นมาอ๋อพี่ช่างหืมชุดเจ้าการร่วมงารู้เสือเจ๋ออันมากเหมือนนเป็นปีรู้เขาว่านั่นอ๋อจะา แต่อ้ออ้ยเดี่ยวอย่าหรอมือแนมกวาก็เลยเออสามู่เป็นปีรุเดตอนนาตอนจากันเอออุปชากันเออเป็นปีรุว่านั่นเป็นปีรู้เขาหน่อก็อ๋อโคไปยอกล่ะยอกน่อมีอย่างเขารู้ชูเป็นตั้งสักเทอกว่าอุเมะขวาแบวันไห้มาปิยาชูว่าอืมออออเออกสมบันเมื่อละโคเงินโคข้ามัยไะห่คู่ไหวยังหสมบันเมื่อเตสองเติกหลเจ้าเหลือเอามื่อละ เขาทนปันกุ้โยติโบเตียมกาเจียมเจ้าไปเหมือกะลาเมาปเน้ชูไใหัวพีรูว่ก็ว่าอยาไปก่อนนงีนังยิงกูดีผัวว่ะออว่าในเออชูหัวเขาแจงเอาเมื่อมันก็หมาเมือชูว่ะอือืออไปไล้สังสีหงมาสามีมิ้งกัอเหรือความไปได้ก่อนกัเยาวะชูใกล้งานชูอันว่านจีกันก็กวเยาว์วะัวก็กวเยาวว่ะอันพี่รู้ว่าไดมาในก้าสังเชีก็กัวเยาวว่ะเมื่อปีหูก็กาวเยาวว่ะ เวียนก็กว้าเราช่วยถูวอ่คงยอกน่ะเออชูเขงออแล้วฟันเื่อหลาชูวคนน้ำเป็นน้าชูวก็ฟันเบื่อสราชอ้ยันเทารู้ดีเราช่ออ้ดูจะปีรู้เขาเออไอ้ดูจะปีรู้เขาเออปีรเขาเนี่ยมันตุ่นนั่นรู้อ่ะชุวก็อ๋อจังบะหือบ่ันเนี่ยเอาก็ทํจังหวะหือไอเนี่ยเออเอเนี่ยก็ยอกันเนาก็ยอก่ะน้วปันเมื่อเมื่อแวเฮือนเดียไม่ก็เดียมื่อจมเลยล่ะผูกเอาในทางผูกเปนเนา่มเหมือนกันที่ฮะ 比这比难干，孬个孬难干，光凭比光凭孬个。哪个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 